สวัสดี สี่สิบเอ็ด วัน เอ้ย สี่สิบสอง ไม่ใช่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง วัน มา เมื่อวานนี้ก็ ก็ยังตึงอยู่เด้อ ล้างหน้า ก็ยังมีตึงตึง ตึงแล้วตรงนี้ลอก ให้ดูใกล้ๆ วันนี้กล้องหน้า ตรงนี้ลอกนะ ที่อยากให้ลอกด้วย อืม ตรงนี้ลอก เมื่อวานนี้ก็พอเวลาล้างหน้าใช่ไหม นวดด้วยตัวเนี้ยของเขาอะ เอ่อ Hydra Cream Fusion จำชื่อไม่ได้หรอก มีแต่ชื่อยาวๆงั้นต้องอ่านตลอด อ่ะ พอนวดลงไปเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่ามันเหมือนเป็นขี้ไคลอะ <laughs> ออกมาด้วย ตามที่เรานวดใช่ปะ เพราะตัวเนี้ยมันจะต้องเอาลงก่อน ทาไว้ก่อน ทาไว้ก่อน สักแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง แล้วคราวนี้มันจะกลายเป็นคล้ายๆน้ำมัน เราก็ถึงจะค่อยๆนวด นวด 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 นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ คือแบบรู้เลยว่า เฮ้ย มันออกแบบ เออ ออกมากับตอนที่เรานวดอะไรเงี้ย อ่า นั่นแหละ เสร็จปุ๊บเนี่ย คือด้วยความที่เมื่อวานนี้มันเป็นขุยๆด้วยไง ขนาดทาครีมอะ ทา ทาครีมบำรุงลงไปอะ มันยัง มันยังหลุดออกมาไง ก็เลยแบบพยายามที่จะแบบ ไม่ ไม่ทา เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ถูเยอะ ก็คืออย่างเงี้ย กด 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 กดลงไปอะไรเงี้ย เออ รอตอนเดียวคือตอนล้างหน้านี่แหละ ที่จะแบบเออนวดแล้วให้มันออกเสร็จปุ๊บพอไปอาบน้ำก็นวดล้างตรงเนี้ยจะออกเยอะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหมนะว่าเราอาบน้ำอุ่นด้วยหรือเปล่า มันก็เลยเหมือน เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยเก่า แม่เจ้า เป็นแผลอีกแน่ โอ้ย จมูก ฉัน อันนี้แสบแน่นอน วันนี้ลงครีมเนี่ยสะดุ้งแน่นอน อันเนี้ยแดงเลย แล้วคันไง เหมือนจะสิวออกมา แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าคันก็เลยเกาๆ นี่เป็นเลย แต่สิวก็ไม่ออกสักที งงมาก คือถ้ามันจะออกก็ให้มันออกมาเลย แบบผุดออกมาเลย ออกตอนนี้ยังดีกว่าออกตอนที่ใช้แค่วันละครั้งแล้ว เพราะตอนเนี้ยมันลอกหนัก มันยังลอกอยู่ คือก็ไม่เข้าใจว่ามันแบบลอก ลอก ลอกอยู่ อ๋อ โอเค ผิวหนังเรามีการสร้างอยู่ตลอดเวลา และผลัดเซลล์ผิวอยู่ตลอดเวลา เออ โอเค เข้าใจ อืม คือ คือมันก็ยัง มันก็ยังลอกอยู่อะนะ แต่คำถามที่มีคำถามอยู่ในใจอะ คือตอนเนี้ย มันลอกตลอดเลย เพราะเราใช้ครีมสองเวลาถูกต้องปะ เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย อีกแค่เดือนกว่าๆเนี่ย เราต้องใช้แค่เวลาเดียวละ คือตอนที่มันลอกเนี่ย หน้ามันขาวขาว เอาจริงขาว ขาวชมพู รู้สึก รู้สึกแบบ มันรู้สึกดี มันนุ่มอะเนาะ ขาวชมพูนุ่ม แล้ว แล้วมันขาวอยู่ตลอด เพราะมันลอกอยู่ตลอดใช่ปะ คำถามคือ สมมุติว่าเวลามันผ่านไป เราใช้จนถึงหกเดือนแล้ว หกเดือนเราต้องใช้ตอนคืน หลังจาก หลังจากสามเดือน เดือนที่สี่ ห้า หก เราต้องใช้แต่ตอนคืนใช่ปะล่ะ พอใช้ตอนคืนไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เราจะต้องเริ่มถอย ถอยแล้วเนี่ย ถอยครีมเนี่ย ณ เวลานั้นเนี่ย หน้าไม่ ไม่น่าจะลอกเยอะแล้วถูกต้องปะ อยากรู้ว่า ไอ้จากหน้าขาวขาวขาวเนี่ย มันจะคล้ำกี่เปอร์เซ็นต์ คล้ำลงกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า เพราะ เพราะตอนนี้เราลอกอยู่ตลอด โห เหมือนลอกเกือบทุกๆสองอาทิตย์อะ หรือทุกๆอาทิตย์ ทุกๆอาทิตย์อะอะ แต่ถ้าแบบล้างหน้ามาก็ ก็หลุดอะ ถูเงี้ย เออ ล้างเงี้ย มันก็หลุดออกมาอะ แต่คราวเนี้ยต่อไปเราจะต้องใช้ครีมแค่ แค่เหมือนว่าวันเว้นวันเพื่อที่จะถอยออกใช่ปะ จน คือตั้งใจว่าจะ จะจนถึงครบปีอ่ะ ก็คือเริ่มถอยถอยถอยออก ให้มันครบปีไปเลย ก็คือวันเว้นวัน เดือนแรก อ่า เดือน เขาเรียกอะไร เดือนเจ็ด เออ เดือนที่เจ็ด วันเว้นวัน เดือนที่แปด สองวันที เดือนที่เก้า สามวันที เดือนที่สิบ สี่วัน สิบเอ็ด ห้าวัน สิบสอง ก็อาทิตย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เออ อาทิตย์ละครั้ง แค่นั้นก็คือจบ แล้วก็หาตัวอื่นมามาเสริม แต่คำถามคือ แล้วหน้าฉันเนี่ย มันจะคล้ำลงกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนั้น ณ ตอนนั้น เอาแค่ว่าหลังหกเดือนไปเนี่ย อืม เอาหลังหกเดือนไปเนี่ย เพราะว่าเราต้อง ต้องใช้ทุกคืนทุกคืนอยู่แล้วใช่ปะ เดือนที่สี่ที่ห้าที่หก นั่นน่ะ แล้วเราจะ จะรับมันได้ไหม <laughs> คำถาม เอ๊ะ แล้วเราจะรับมันได้ไหม สำหรับเรา เรา เรารับได้นะ แต่ แล้วไอ้ดำๆเนี้ย มันจะกลับมา เยอะหรือเปล่า แค่นั้นเอง คือของเมโซเองอ่ะ เขามี เขามีชุดที่ดูแลเรื่องฝ้ากระโดยตรงก็มี คือเอามาใช้ ใช้แทนไอ้ตัว cosmelan เนี่ยแหละ หลังจากที่เราถอยยาแล้วอะนะ ก็คือเอามาใช้ต่อ เพราะว่ามันมี เรตินอล หรือ เรตินอล ที่สูงเข้มข้น เออ ก็เลยก็ต้องเอามาใช้ เอ่อ ใช้แทนกันได้ เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็มามองว่าเออมันก็ราคามันก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้สูงมากเท่ากับของ Cosmelan แต่มันก็ยังสูงอยู่ อ่า เราอาจจะไปหาอย่างอื่นมา มา มาใช้แทน อาจจะเป็น retinol retinol ที่ อ่า เอ่อ ของเจ้าอื่น ของแบรนด์อื่นๆ อ่า ที่มีส่วนผสมของ retinol retinol กี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะ ไม่สูงมาก เอาลองมาใช้ดูตอนที่เรากำลังจะถอยยาเรา เพราะเราไม่ได้ใช้ตลอดทุกวันใช่ปะ เราก็ต้องใช้วันเว้นวันหรือสองวันทีอะไรเงี้ย เออ ลองเอามาใช้ดู ว่ามันจะดีไหม ใช้ได้หรือเปล่า อ่า แบบนั้นไป ก็กำลังมองหาอยู่ แต่มีอยู่ในใจ แบรนด์ที่อยู่ในใจก็ของ Diary แหละ อย่างเดียว เพราะว่าราคามันถูก แล้วมันก็ มันก็โอเค มันก็ดีสำหรับเรา เพราะเราใช้ครีมบำรุงของมันอยู่ อะไรเงี้ย เออ มัน มันก็ได้ไง ก็ถือว่าโอเคอยู่ อะไรเงี้ย ไม่ได้แบบ ไม่ ไม่ได้แบบ เลิศเลอ คือราคามันก็น่ารักอะเนาะ เออ บางคนก็อาจจะใช้ไม่ถูกก็แบบ โอ๊ย ฉันไม่เอา ฉันเบรก ฉันเป็นสิวแบบหนักมากเวลาใช้ของมันอะไรเงี้ย เออ ก็ไม่เป็นไร แสดงว่า คุณ เอ่อ อาจจะไม่เหมาะกับมัน หรือว่าคุณใช้ครีมตัวอื่นๆ ที่ ที่ไม่ถูกกับ กับ กับ กับส่วนผสมของ ของเขาอะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ ก็หาในจุดที่เราแบบไม่แพ้อะไรเงี้ย บางคนแพ้ บางคนไม่แพ้ แล้วแต่ก็เหมือนกัน Cosmelan Meso ทุกตัว บางคนใช้ได้ บางคนใช้ไม่ได้ อืม แค่นั้นเอง นั่นแหละ ก็เลยมานั่งคิดๆเล่นๆน่ะนะว่า เออ แล้วหน้าฉันจะคล้ำลงกี่เปอร์เซ็นต์นะ จนถึงจุดนั้นแล้วอะไรเงี้ย เราจะต้องได้วิ่งกลับมาหามันอีกหรือเปล่า ถ้าไอ้ตรงนี้กลับมา หรือมันจะไม่กลับมาหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราทำตามขั้นตอนของเขาอะ รักษาตามขั้นตอนของเขาก็เชื่อนะว่า ว่า เอ่อ ต่อให้มันกลับมามันก็อาจจะน้อยลง อะไรเงี้ย แล้วแต่เรื่องเราดูแลตัวเองด้วย ณ เวลาเนี้ย คือมันลอก มันลอกออกพอสมควรเยอะ อ่า แล้วมันก็ยังจะลอกต่อเนื่องดูดิ เนี่ย เป็นสะเก็ดสะเก็ดอยู่ เนี่ย เออ มันก็จะยังลอกอยู่ แล้วก็จาง ถือว่าจาง ฝน ฝนถือว่าจาง แล้วก็หน้าก็ เอ่อ เนียนชมพู แต่ถ้าจะไปหวังเรื่องรูขุมขน เพราะเป็นคนรูขุมขนกว้างตั้งแต่แรกเนี่ย มันช่วยไม่ได้เยอะนะ มันช่วยได้ ได้นิดนึงแหละ เออ นั่นแหละ อันนี้ยังเป็นรอยหลุมสิวอยู่เลย เนี่ย อืม ก็คือสัมผัสนะมันได้อยู่ มันนุ่ม มันลื่น แต่จะให้มันแบบเนียนเหมือนกระจกใสเหมือนกระจกไม่ได้ มันแล้วแต่พื้นผิวของของคนด้วยตั้งแต่แรก ไอไอหน้าใสเหมือนกระจกอะ่ะ มันได้เฉพาะตอนที่ล้างหน้าออกมาตอนแรกๆอ่ะ อันนั้นอ่ะได้อยู่ อืม แต่ก็ยังแอบมีหวังว่าเออมันก็อาจจะเนียนขึ้นอีกอะไรเงี้ย เพราะมันก็ลอกอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ ก็จะใช้ตัว เอช เอ คือ Hyaluronic ของเขา แล้วก็ของเราที่เราซื้อมา เราซื้อของ Dior มาเมื่อวานนี้ของมาครบแล้ว ครบทุกสิ่งอย่าง ก็เดี๋ยวรอแค่เวลา แล้วก็จะใช้ อืม นั่นแหละ ตามนั้นวันนี้ก็มีอัปเดตแค่นี้ สี่สิบสอง วัน แค่มีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็ยังลอกต่อเนื่องแล้วลอกต่อเนื่องอย่างเงี้ยหน้าเราก็ขาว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  แล้วหลังจากถ้ามันไม่ลอกแล้วมันจะ ค้ำลงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ก็มานั่งนึกดูว่าเออมันจะค้ำลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อกับกับมันอะไรเงี้ยเออแค่นั้นแหละคือก็นิดนึงเพราะว่า เพราะว่ามาจนถึงจุดนี้แล้วมันมันมันก็เริ่มคิด คิดต่างๆนานาเนาะเออแล้วก็ถ้าจะออกแดดอย่างเงี้ยจะไปเที่ยวเงี้ยเราก็ กังวลอะเออตลกมากทั้งทั้งที่ ทั้งที่ที่แต่ก่อนนี้โอ้ยฉันออกแดดแบบฟรีมากฉันฉันฉันไม่ทาก็ได้ครีมกันแดดคือไม่ ไม่ค่อยเห็นความสำคัญอะตอนนั้นอะเอาจริงๆแต่พอมารักษาแล้วนี่อุ้ย เริ่มคิดเยอะนี่กะว่าสิ้นปีปีใหม่ใช่ไหมหยุด ทำงานบริษัทนะเนาะบริษัทแบบโรงงานน่ะเออมันก็ มันไม่ได้มีวันหยุดเหมือนเหมือนบริษัทที่เขาทำงานอยู่ในเมืองที่แบบมีวันหยุดเรื่อยๆเรานี่หยุดแบบ เฉพาะสงกรานต์ปีใหม่ที่หยุดนาน <laughs> ก็เลยแบบมีแผนเฉพาะแค่สงกรานต์ปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่นี้ยังคิดว่าเออว่าจะไปทะเลอืมแล้วก็มานั่งคิด โอ้ยไปทะเลแล้วกูจะหลบแดดยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออเริ่มคิดเยอะนั่นแหละ เออ โอเค เอาเท่านี้จริงๆแล้วพูดเยอะ <laughs> เลื่อยเปื่อยนะดูดิดูดิเห็นไหมฮะ นะยังลอกอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย สะเก็ดสะเก็ดเต็มเลยแล้วพออาบน้ำอ่ะก็ถูๆมันก็จะออกถ้าถึงเวลามันออกนะมันก็จะออกไม่ต้องไปแบบอุ้ยขยันขยอแบบอืมถูจัดหนักอะไรเงี้ยไม่ต้องเดี๋ยวแสบ เดี๋ยวจะไม่รอด อืม ก็ค่อยๆถูแหละนวดๆมันเดี๋ยวมันก็ออกเอง นะเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวกินกาแฟก่อนแล้วก็ ทำงานบ้าน <laughs> โอเคบ๊ายบายจ้ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีจ้ะ